คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่เต็นท์เก่งพระรามเก้านะครับ บอกแล้วว่าผู้ประกอบการรถยนต์มือสองที่จะไปร่วมงานใน Fast Auto Show Thailand สองพันสิบหก นะครับ ต้องบอกว่ามีเรื่องของคุณภาพเรื่องของรถในสต็อกเยอะแยะมากมายนะครับและที่สำคัญเลยคือเรื่องของการรับประกันแล้วก็รถสวยแน่นอนทุกคันนะครับ วันนี้มาพูดคุยกันกับพี่เก่งครับ สวัสดีครับพี่เก่งครับ
สวัสดีครับผมครับ ครับผม
ปีหนึ่งแล้ว
ครับผม <laughs> ครับคุณหลงครับครับครับ
กลับมาเจอกันอีก นะครับ ถามพี่เก่งหน่อยว่าช่วงปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ ตลาดรถ
ตลาดรถในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคที่ดีนะครับได้รับการตอบรับที่ดีเลยนะครับ
ครับ
ในเส้นพระรามเก้าเนี่ยก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาดูก็จะเป็นนักธุรกิจนะครับ
อืม
ส่วนสัดส่วนใหญ่ครับผมครับ
ครับ เขาถามว่ารถช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีรถกลุ่มไหนรุ่นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า เป็นพวกกระบะปิกอัพหรือเป็นพวกรถเก๋ง
อ๋อเป็นพวกรถรถเก๋งนะครับของของทางเส้นพระรามเก้าเนี่ยนะครับครับผม
อืม ครับ อาจจะเกี่ยวกับอย่างที่พี่เก่งบอกด้วยไหมครับ ส่วนใหญ่เป็นคนที่คนในเมือง
ใช่ครับคนในเมืองครับผมใช่ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็เน้นรถเก๋งเป็นหลัก
ใช่ครับผมครับผม
ครับ สไตล์การเลือกรถ บางคนบอกว่า เฮ้ย รถสวย รถดี คัดมาเลยเกรด เอ รับประกันทุกคันนี่
ครับผม
สไตล์ของเก่งพระรามเก้าเป็นไงครับ
ครับก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูที่สภาพรถเป็นหลักก่อนนะครับ
ครับ
ว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุที่หนักไม่เคยพลิกคว่ำนะครับ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ไม่เคยจมน้ำนะครับไม่เคยลุยน้ำอะไรนะครับอย่างที่สองเนี่ยก็ต้องดูที่เอกสารนะครับผม
อืม อืม
ว่าจะต้องถูกต้องตามกฎหมายนะครับว่าสามารถโอนสิทธิ์ได้ตามกฎหมาย
ครับ
รถไม่เคยตัดต่อนะครับทะเบียน
อืม ตรง
เล่มเล่มตรง
จดกันเรียบร้อย
นะครับ ถูกต้องครับ
ปีรถล่ะครับสำคัญไหมให้เก่ง
ครับผมคือทางเราเนี่ยจะเน้นปี สองพันสิบ ขึ้นไปนะครับ
ครับ
เราจะไม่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 ได้ซื้อรถที่ต่ำกว่าปีนั้นเพราะว่าเราห่วงว่าลูกค้าซื้อไปจะต้อง maintenance
อืม
นะครับที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะในการซ่อมบำรุงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อลูกค้าได้รับรถที่สภาพดีและปีใหม่เนี่ยลูกค้าก็จะตัดปัญหาทางด้านการซ่อมบำรุงได้ครับครับผม
อ๋อ สอดคล้องกับที่บอกว่าลูกค้าเป็นกลุ่มคนในเมืองอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามาซื้อรถปุ๊บเนี่ยจะได้ตัดเรื่องของค่าซ่อมบำรุงดูแลรักษาไปเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เรียกว่ารถปีใหม่ๆนี้อุ่นใจไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อุ่นใจครับผมนะครับครับ
ครับ บอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับ Honda บางคันเนี่ยสภาพเหมือนป้ายแดงอยู่เลยนะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เรียกว่าชนรุ่นใหม่เลย
ใช่ครับเราก็ได้เข้าตรวจสอบนะครับเลขไมล์ที่ศูนย์ Honda หรือศูนย์ Toyota นะครับผม
อ๋อครับ ครับ
ครับโดยที่เราก็ ออกใบรับประกันให้เรียบร้อยเลยครับ
อืมเพราะนั้นรถเข้ามาถึงเลือกรถเรียบร้อยเราผ่านของเราเรียบร้อย
ครับ ครับ ใช่ครับ
เอาให้ชัวร์ไปศูนย์อีกรอบ
ไปศูนย์เลยครับครับ
มีรับประกันมีการตรวจสภาพจากศูนย์มาอีกรอบ
ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาซื้อรถทุกคันเนี่ยสบายใจได้
สบายใจได้ครับผม
ครับแหมฟังอย่างนี้นะครับก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอุ่นใจนะครับเดี๋ยวเรานะครับตามเฮียเก่งไปเฮียเก่งบอกวันนี้เลือกรถไว้ให้ดูเป็นตัวอย่าง สองสาม คันที่สำคัญนะครับมีราคาพิเศษติดตามชมกันครับ
ครับผม
อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับเมื่อสักครู่ว่าวันนี้พี่เก่งจะแนะนำรถสามคันด้วยกันนะครับแล้วก็เงื่อนไขที่สำคัญนอกจากรับประกันคุณภาพเนี่ยแต่ละคันจะมีเรื่องของราคาพิเศษไปด้วยนะครับ
ครับผมครับ
คันแรกก่อนนะครับคันนี้เป็นรุ่นไหนยังไงครับพี่เก่ง
ครับ ก็เป็น Toyota Estima นะครับนะครับ เป็นรถนำเข้านะครับผมจากญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
เป็นรุ่น Estima เครื่อง สองพันสี่ ครับผมครับ
อืม
ปี สองพันสิบ นะครับ ราคารถใหม่อยู่ประมาณสองล้าน สองล้านเจ็ดนะครับผม
ครับ
ครับ ส่วนราคาตั้งหน้าร้านคันนี้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาท สองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ
ครับ
ครับ แต่มาในงาน Fast เราลดทันที หนึ่งแสนบาทครับผมสำหรับคันนี้นะครับ
อืม นะครับจากราคาตั้งเนี่ยต้องบอกหน้าร้านร้านต้นๆก็ถือว่าราคาค่อนข้างถูกอยู่แล้ว
ครับผม
แต่มีเงื่อนไขพิเศษคือมาซื้อในงานนี้ลดให้อีกหนึ่งแสน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก่อนงานแล้วพี่เก่งเกิดดูรายการอยู่ปุ๊บมาหาพี่เก่งที่นี่แล้วบอกว่าจะซื้อคันนี้ลดได้ไหมครับ
ลดได้เลยครับ ถ้าดูจากรายการนี้มานะครับ ก็ลดทันที หนึ่งแสนบาทเหมือนกันครับ
โอ้โหนะครับต้องบอกว่าเป็นเงื่อนไขพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าไม่รอในงานนะครับอยากจะได้ส่วนลด หนึ่งแสน บาทเป็นเจ้าของรถคันนี้ไปเลยก็ตรงมาที่เก่งพระรามเก้าได้เลยนะครับเมื่อกี้นะครับพี่เก่งแนะนำไปคันหนึ่งแล้วนะครับ
ครับผม
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอีกสองคันนี้นะครับพลาดไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าปกติแล้วเนี่ยในตลาดรถยนต์มือสองจะหาสภาพรถสวยๆนี่ยากนะนะครับผมไม่ค่อยเห็นรถฮุนไดที่จะอยู่ในตลาดรถมือสองสภาพสวยๆเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับวันนี้มีให้เลือกสองคันด้วยกัน
ครับ มีเลือกสองคันครับ
ครับคันขวาก่อนพี่เก่งคันนี้
ครับ ครับผม ครับผม คันนี้นะครับก็เป็น Hyundai Grand Starex นะครับผม
ครับ
รถใหม่ตอนนี้อยู่ที่สองล้านสามนะครับ
ครับ
นะครับ แต่หน้าร้านเราขายเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นนะครับผม
โอ้
ครับผม
ถูกไปเกือบครึ่ง
ใช่ครับ ถูกไปเกือบครึ่งครับ
ครับ
แต่พอเราเข้าไปในงาน Fast คันนี้เราลดทันที หนึ่งแสนบาทเหมือนกันครับ
นี่ลดไปครึ่งหนึ่ง
ครับผม
ถ้าเกิดว่าไปซื้อในงานหรือว่าดูรายการจบมาหาพี่เก่งนี่ลดได้อีกแสนหนึ่ง
ลดได้อีกหนึ่งแสนครับ ใช่ครับ
คันทางด้านซ้ายเนี่ยครับพี่เก่ง
ครับ คันนี้นะครับ เป็น Hyundai Grand Starex นะครับผม ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ
ครับ
รถใหม่สองล้านสามครับ ราคาหน้าร้านคันนี้อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ
ครับ
แต่ เข้าไปในงาน FAST นะครับ ลดเหมือนกันนะครับ ทันที หนึ่งแสนบาท นะครับผม
เหลือล้านถ้วนๆไปเลย
เหลือหนึ่งล้านถ้วนๆครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเงื่อนไขพิเศษนะครับที่ทางเฮียเก่งบอกว่าใครที่ดูรายการอยู่นะครับหรือว่าเข้าไปในงาน
ครับ ครับผม
Fast ก็ได้นะครับซื้อรถสามคันนี้ที่วันนี้พี่เก่งแนะนำนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างจะแตกต่างนะครับ ราคาหน้าร้านว่าถูกแล้วนะครับผมย้ำนะครับราคาส่วนลดที่พี่เก่งมอบให้มีอีก หนึ่งแสน บาทด้วยกัน
หนึ่งแสนบาทใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ดูรายการมาที่นี่กลัวไปถึงงานแล้วไม่ทันคนอื่นเขามาซื้อก่อนนะครับแต่ถ้าใครจะไปที่งานนะครับแล้วอยากจะมีส่วนลดเรื่องของราคาพิเศษก็ตรงไปที่เก่งพระรามเก้าซึ่งอยู่ภายในงานหน้าฮอหนึ่งศูนย์หกได้เช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายครับให้พี่เก่งฝากถึงหน่อยว่า
ครับผม
ใครที่บอกว่าอยากจะมาที่นี่นะครับ
ครับผม
ก่อนงานก็ดีหรือบางทีแหมช่วงงานอาจจะไม่ว่างหลังงานอยากจะมาดูรถที่เก่งพระรามเก้ามายังไงครับ
ครับ ที่ที่นี่นะฮะตั้งอยู่ที่ริมถนนพระรามเก้าตัดใหม่นะครับผมปากซอยพระรามเก้าสามสิบเจ็ด ครับยังไงก็ถ้าเผื่ออยากจะหารถดีๆไว้ใช้สักคันนะครับโทรมาหาเราได้นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด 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 นะครับเก่งพระรามเก้ายินดีรับใช้ครับ
ครับแม่นี่ต้องบอกว่า เป็นสิ่งที่หลายๆคนนะครับผมย้ำเลยว่าอาจจะไม่ค่อยพบนะครับรถที่ค่อนข้างจะเป็นลักษณะ เอ็ม พี วี นะครับนั่งสบายๆแบบนี้ในตลาดรถยนต์มือสองก็ถือว่าหายากแล้วสภาพสวยๆยิ่งหายากไปใหญ่เลยนะครับย้ำเลยนะครับมาดูรถนะครับมีส่วนลดพิเศษให้แน่นอนนะครับแล้วยังไงไปเจอกันได้ในงาน Fast Auto Show Thailand สองพันสิบหก นะครับที่ไบเทคระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมครับวันนี้ขอบคุณพี่เก่งมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับหมอครับ สวัสดีครับ